ใครหนอ รักเรา เท่าชีวิต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีวันแม่แห่งชาติปีนี้นะคะสิบสอง
ครับ
สิงหานี้นะคะ
ครับ
ใครไม่ได้กลับบ้านนะคะ ก็อย่าลืมโทรไปอวยพรคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือว่าจะโทรทางไลน์เห็นหน้าเห็นตากันก็ได้นะคะ จะได้มีกำลังใจต่อสู้ไปนะคะ ค่ะ
ครับผมสำหรับสอนขออวยพรให้กับคุณแม่ทุกๆท่านนะครับ มีสุขภาพร่างกายที่ดีอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกๆนะครับ ส่วนลูกๆที่อยู่ต่างถิ่นเดินทางไปกราบคุณแม่ก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ
ส่วนการตองนะคะ ผู้ใดที่ว่าอยู่กับคุณแม่อยู่แล้วนะคะกะพาคุณแม่ไปกินข้าว ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่เป็นวันครอบครัวนะคะ แล้วก็วันแม่ไม่ได้มีวันเดียว ทุกๆวันคือวันแม่อยากให้แม่มีความสุขต้องรักแม่มากๆ เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณแม่มีความสุขนะคะ
ครับ